เล็กต่อหลัก2เพชรซีด้าเจอบุญชนะแล้วก็ชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับเจอกับเดโชเล็กปอบริลักษ์ครับที่หาดสมิลาจังหวัดสงขลาครับนายกแบนประสงค์บริลักษ์จัดให้ดูฟรี
เอาละครับยกที่2ครับโอ้โหมาคึกเลยครับอ้าว โดนหมัดหล่นไปแล้วครับวันฉลองครับ โอ้โหกำลังจะง้างเตะครับแต่เจอหมัดสวนครับนับ8ไปแล้วครับ เอาละครับดูว่าเด่นเกรียงไกรจะเช็คบิลเลยไหมครับ โอ้ใจเย็นครับเด่นเกรียงไกรยังไม่เข้าไปซ้ำครับ เอาละครับวันฉลอง
เรียกว่าช็อตจังหวะเมื่อสักครู่นี้ หล่นลงไปโดยไม่มีใครคาดคิดมาก่อนเลยนะครับวันฉลองนึกว่าจะไม่รอดซะแล้วครับแต่ว่าลุกขึ้นมาสะบัดศีรษะเร่าบอก
ครับ
สู้ต่อครับ
โอ้โหก่อนหน้านั้นนี่โอ้โดนซ้ายอีกแล้วนะครับ กรรมการต้องนับครับ โอ้โหโดนบวกหมัดซ้ายครับเป็นจังหวะบวกครับ คือวันฉลองนี่เพิ่งจะได้รับกำลังใจครับแล้วก็ฮึดฮัดฮึดฮัดที่มุมมา โอ้โหแต่ว่า ไม่ทันไรครับโดนไป2นับแล้วครับ
เอาละครับ งานยากเลยครับวันฉลองครับ หัวใจเกินร้อยอยู่แล้วครับวันฉลองครับพยายามจะเดินเข้าไปเจอบวกครับนี่ฮะต้องระวังเลยครับหมัดบวกของเด่นเกรียงไกรครับ หมัดต่อยได้แม่นต่อยได้คมนะครับหมัดซ้าย
พยายามจะเร่งเอาคืนนะครับแต่ว่าจังหวะเร่งนี่ถ้า
แล้วก็ก้านคอเลยครับ
เข้าหลวมเข้าหลุดก็มีโอกาสโดนบวกโดนสวนอีกแล้วครับ
เดินเข้าหานะครับวันฉลองครับต้องระวังก้านคอด้วยครับเพราะว่าเด่นเกรียงไกรนี่บอกว่าจะเตะก้านคอด้วยครับบวงหมัดซ้ายอีกแล้วครับ โอ้โห
นะ
ไฟพิสูจน์สังขารครับแข้งซ้ายสูงแต่ว่าขณะเดียวกันนะครับเด่นเกรียงไกรเองก็ประมาทวันฉลองไม่ได้ครับ เพราะว่าแข้งซ้ายของวันฉลองก็หวดก้านคอหลับมาหลายรายแล้วเช่นเดียวกัน อ้าวแต่ว่าเนี่ยครับทักทายไปก่อนครับเด่นเกรียงไกรครับ ต่างคนก็ต่างเตะก้านคอเก่งครับ
เหมือนกับที่ให้สัมภาษณ์ไว้นะครับ จะหวดก้านคอรุ่นพี่แต่ว่า อย่าประมาทนะครับ เด่นเก่งโอ้โห กรรมการยังให้โอกาสอยู่ครับ ถ้าโดนอีกทีน่าจะยุติได้นะครับเพราะว่าโดนไปแล้ว2นับ โดนอะไรก็เป็นวูบไปหมดแล้วครับตอนนี้วันฉลอง
เป็นโรควูบหรือเปล่าครับเอาโบนหมัดซ้ายครับต้องบลักต้องกลัวครับต้องประคองครับศอกซ้ายของเด่นเกรียงไกรมาเร่งเอาช่วงท้ายๆปลายยกที่2ครับ ดูว่ายังไงครับเตะซ้ายครับโอ้ยเตะซ้ายเตะได้แน่นนะครับวันฉลองครับนี่คือหนักธรรมชาติครับแข้งซ้ายของวันฉลองครับที่มาของแข้งซ้ายอันธพาลครับหมดยกที่2
เกมที่จะออกมานะครับจะกลับมาชนะคะแนนคงเป็นเรื่องยากนะครับอยู่ที่ว่าจะชนะน็อกหรือว่าจะโดนน็อกนะครับ แล้วก็แพ้คะแนนนะครับเพราะว่าตัวเองต้องเร่งแล้วครับต้องเร่งเอาคืน เสี่ยงเป็นเสี่ยงกันแล้วครับ
การระมัดระวังป้องกันตัวก็จะน้อยลงไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็ถือว่าสุ่มเสี่ยงครับแต่ว่านี่ครับ ไม่เสี่ยงก็ไม่ได้ครับต้องเสี่ยงครับเสี่ยงเป็นเสี่ยงกัน
มาพยายามจะเข้าไปต่อยหมัดโอ้ยเจอดักแทงครับโอ้แล้วแทงสูงด้วยครับ พยายามบวกหมัด
จะได้ออก แข้งซ้ายสูงหรือว่าหมัดได้สวยๆนะครับ เด่นเกรียงไกรก็ตอนนี้ชกแหมชกแบบ play safe แล้วครับ save ตัวเองแล้วเรามีมวยหมัดซ้ายจิ้มแบบนี้ครับ
ซ้ายขึ้นสูงครับ อับบูโดนบวกศอกซ้ายครับจากเด่นเกรียงไกร
แหมอาวุธเยอะครับ ลูกบวกเยอะครับ ลูกทีเด็ดทีขาดของเด่นเกรียงไกรครับ โอ้โห โอ้โหเตะหนักมากครับล้มตามแข้งไปเลยครับ
เนี่ยครับลูกหมัดเวียงเนี่ยครับถ้าเกิดเวียงไม่โดนโดนลูกลักษณะแบบนี้
เคยใช้ได้ผลมาหลายครั้ง นี่ครับ เด่นเกรียงไกรเองก็ต้องระวังนะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะนำสุดกูแล้วก็ตามครับ
ขยับไป พยายามตัดล่างนะครับวันฉลองครับ โอ้ยจระเข้ฟาดหางกล้าเล่นกล้าออกกล้าทำครับเด่นเกรียงไกรครับงัดศอกและตามด้วยซ้ายตรง
แต่ว่าใจนี่สู้อยู่แล้วครับพยายามจะ ทำทุกวิถีทางครับมีหมัดเหวี่ยงกับหลังก้านคอครับ แล้วก็พยายามจะต่อยหมัดครับ แต่ว่าเด่นเกรียงไกร ไม่แลกไม่ปะทะแล้วครับตอนนี้แต่ว่ารอบวกเน้นๆครับ หมดยกที่3ครับ
วันฉลองครับขอผีจับยัดสักหนึ่งทีครับชีวิตเปลี่ยนเลยนะครับ โอ้โหประมาณ 700,000 ครับเก่าใหม่รวมกันครับก่อนชกหลังชกแล้วก็ตอนนี้ครับ
พยายามจะเดินเตะโอ้โหดูครับ เด่นเกรียงไกรแก วันนี้ถือว่าเร็วกว่าแหละครับวันฉลองช้ากว่าประมาณกิ๊กหนึ่งครับ พอออกอะไรมาเด่นเกรียงไกรก็มองเห็นครับยังไม่ยอมครับวันฉลองแข้งซ้าย ก็ยังติดบังอยู่ครับ นี่ครับพยายามหวดก้านคอครับเด่นเกรียงไกรดักแทงครับ
ถือเป็นเงินตั้งตัวเลยครับแทงเข่าขวาครับเด่นเกรียงไกร ในก็ไม่ใช่อาชีพหลักของวันฉลองด้วยครับ ยังมีความหวังครับไม่สู้ก็ไม่มีรูชนะครับวันฉลองครับ เตะซ้ายสูงครับ จะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นหรือเปล่าครับเขาเคยทำได้หลายครั้งครับที่สนามมวยเป็นโอ้มาแล้วครับ
เพราะว่าได้2นับ ตุนเอาไว้ช่วงยก2ครับ หมดยกที่4ครับ
นะครับว่าจะ มีทิศทางอย่างไรครับกับอนาคตบนสังเวียนเลือดแห่งนี้ครับ
นะยกสุดท้ายครับ ยังพยายามอยู่เลยครับยังไม่ท้อครับวันฉลอง กำลังใจเยอะแบบนี้นี่ยอมง่ายๆได้ที่ไหนล่ะครับ หลบทันครับ เด็กไกลรู้ทันครับ
บันทึกสุดท้ายของวันฉลองเด่นเกรียงไกรตอนนี้ไม่เอาแล้วนะครับคุมเกมดีกว่าครับไม่หลวมเลยครับ ล็อกแน่นเผาเวลาไปด้วยครับ
ก็รู้แหละครับว่าวันฉลองมีลูกไหนบ้างครับ
นี่ เด่นเกรียงไกรจะไม่เข้าทำนะครับ
ใช่ครับ
จะดึงตัวหลบไปเลยครับรู้ทันนะครับ
ก็เป็นเรื่องของการรักษาน้ำใจนักชกรุ่นพี่แล้วครับตอนนี้เด่นเกรียงไกรครับ เลือกที่จะรักษาน้ำใจถนอมน้ำใจครับ ชกไปด้วยก็เป่าปากไปด้วยแล้วครับวันฉลองครับมันไม่ได้ดังใจแล้วครับแข้งซ้ายสูงเขาก็รู้ทันหมดแล้วครับเนี่ยครับมือไม่ตกกาดไม่หล่นครับเด่นเกรียงไกรถีบซ้ายครับเด่นเกรียงไกรครับ คือ คนดูนะครับรวมไปถึงเซียนมวยเองก็ได้ทำมาหากินกับวันฉลองมาร่วมหลายสิบปีนะครับ
ก็ก้มลงไปกราบรุ่นพี่ครับเด่นเกรียงไกรอายุน้อยกว่า12 ปีนะครับ
ครับ และ ก็ให้กำลังใจครับ กรรมการวรศักดิ์ภักดีคำครับรวบรวมคะแนนครับ แล้วก็ชูมือให้เด่นเกรียงไกรสิงห์มาวินครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนวันฉลองครับ อยากให้ กล้องนี่ซูมเข้าไปใกล้ๆฮะที่วันฉลองนิดนึงครับทีมงานครับ ซูมเข้าไปใกล้ๆครับ คืออาจจะเป็นไฟต์สุดท้ายของเขาหรือเปล่า สำหรับอาชีพการชกมวยของวันฉลองครับเจ้าตัวก็รู้สึกผิดหวังนะครับคือตั้งใจฟิตซ้อมเตรียมตัวมาดีก็รู้สึกผิดหวังกับฟอร์มการชกของตัวเอง อ่ะเดี๋ยวรอติดตามข่าวสารของวันฉลองกันต่อไปครับที่แน่ๆวันนี้เป็นความสำเร็จของเด่นเกรียงไกรพักก่อนครับเดี๋ยวกลับมาครับ